หกสิบ ปีอุทยานแห่งชาติไทย อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ขอนำเสนอประวัติความเป็นมาอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประกาศเป็นวนอุทยานถ้ำธารลอด และในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำธารลอด ต่อมาในวาระฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติได้พิจารณาเห็นว่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำธารลอดเคยเป็นเส้นทางในการรบพุ่งระหว่างกองทัพไทยและกองทัพพม่า และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้เคยประทับในคราวทำการรบพุ่งกับกองทัพพม่า จึงได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่ออุทยานแห่งชาติถ้ำธารลอดใหม่ว่า อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์มีพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ หรือ ห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ป่าเตรียมผนวกเป็นอุทยานอีกทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ ไร่ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสามเจ็ด ตารางกิโลเมตร สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งแหล่งต้นน้ำลำธารและสัตว์ป่าที่ชุกชุม แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ ถ้ำทันลอดน้อย ถ้ำทันลอดใหญ่ น้ำตกไตตึง น้ำตกสไลเดอร์ และเขากำแพง ถ้ำทันลอดน้อย มีหินงอกหินย้อยที่เป็นประกายสวยงาม เหมาะกับการท่องเที่ยวชมถ้ำ และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง คือจงโคร่ง ซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเฉพาะถ้ำ น้ำตกไตตึงเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีความสวยงามอยู่ในตัว มีทั้งหมดด้วยกันสามชั้น ถ้ำทันลอดใหญ่ มีความสูงจากพื้นดินประมาณ สามสิบ เมตร ภายในถ้ำทันลอดใหญ่มีหินงอกที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ภายในถ้ำทันลอดใหญ่มีปล่องถ้ำหรือที่เรียกว่าหน้าต่างถ้ำเป็นวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของถ้ำ น้ำตกสไลเดอร์เป็นน้ำตกที่เหมาะกับการเล่นน้ำ ช่วงเวลาที่เหมาะกับการเล่นน้ำตกสไลเดอร์ได้แก่เดือนตุลาพฤศจิกาและเดือนธันวาคม เขากำแพง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ระยะทางเดินศึกษาธรรมชาติยอดเขากำแพงประมาณ แปด กิโลเมตร เริ่มเดินจากที่ทำการอุทยานจนถึงยอดเขากำแพง ระหว่างทางเดินศึกษาธรรมชาติจะพบสภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และพันไม้นานาชนิด บนยอดเขากำแพงมีลานหญ้า เหมาะสำหรับการกางเต็นท์พักแรม ชมทิวทัศน์รอบๆอุทยาน บางช่วงเวลาอาจมีทะเลหมอก การปฏิบัติงาน หนึ่ง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สอง การนันทนาการ และ สาม งานด้านวิชาการ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ใช้ระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ มีชุดลาดตระเวนทั้งหมด สาม ชุด มีหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ สอง หน่วยพิทักษ์ สอง งานด้านการนันทนาการ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์จัดให้มีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการนักเรียนนักศึกษาที่มาเข้าค่ายและทำกิจกรรมในอุทยาน นอกจากนี้อุทยานยังจัดให้มีบ้านพักและ ลานกางเต็นท์ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว สาม งานด้านวิชาการ มีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน และมูลนิธิต่างๆ